สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำให้เกม Attila ไม่กินสเปคนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าในส่วนของเกม Attila เนี่ยจะเป็นเกมที่กินสเปคเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเกิดจากทางค่ายเนี่ยได้ทำการ Optimize เกมมาไม่ค่อยดีนะครับจึงทำให้เกมนี้เนี่ยกินสเปคเยอะเกินความจำเป็นนั่นเองนะครับซึ่งวิธีแก้อย่างแรกเนี่ยผมเคยทำเอาไว้แล้วนะครับในกลุ่ม ไทย Total War นะครับ ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปดูได้นะครับแต่วิธีนี้นะครับขอเน้นย้ำว่าจะเป็นวิธีที่ทำได้ดีกว่าแต่ จะต้องมีเกม Throne of Britannia ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อเกม Throne of Britannia มาไว้นะครับ ก็จะสามารถทำวิธีนี้ได้นั่นเองนะครับวิธีการครับก็คืออย่างแรกเลย ให้เปิดคลิกขวาตรงนี้นะครับที่เกม Throne of Britannia นะครับ เลือกคุณสมบัติ แล้วก็มาที่ Beta นะครับ แล้วก็เลือก Beta ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เลือก patch Religion Patch ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัว patch ตรงนี้นะครับในการมาเปลี่ยนเกม Attila ให้ไม่กินสเปคนั่นเองนะครับจากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Patch File Manager นะครับก็สามารถเข้าไปที่ Google แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เป็นโปรแกรมแบบนี้มานะครับ ซึ่งเราก็ต้องเปิดโปรแกรมเข้าไปนะครับปุ๊บก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับจากนั้นให้กดที่ไฟล์นะครับแล้วเราก็กดที่ Open นะครับแล้วก็เปิดหาตรงไฟล์เกมที่เราลงเกม Throne of Britannia เอาไว้นะครับอย่างผมก็ลงที่ Drive F นะครับ นี่เข้ามาที่ Steam App Common นะครับแล้วก็เลือกนี่ Throne of Britannia นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราลงเกมไว้ที่ตรงไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมลงที่ Drive F เนาะก็เลือกมาที่ Drive F นะครับ จากนั้นก็กดที่ Data นะครับเข้ามาที่โฟลเดอร์ Data แล้วก็เลือกที่ไฟล์ Data Pack นะครับกด Open ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับก็กดเปิดมาเลยแล้วก็หาไฟล์ fxc นะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ไปกดที่ extract นะครับนี่ ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกจุดลงนะครับกดโอเคไปเลยเนาะปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็รอมันรวมไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราไปลองเปิด Open ดูนะครับว่า มันได้ทำการสร้างไฟล์ fxc แล้วหรือยังนะครับนี่อย่างตอนนี้นะครับก็สร้างโฟลเดอร์ fxc เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้กดที่ Open นะครับ ไปเลือกที่ไดรฟ์ที่เราลงเกม Attila นะครับอย่างของผมก็ลงที่ไดรฟ์ G เนาะเข้าโฟลเดอร์ Data เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่ Data Pack เหมือนกันเลยนะครับมากด Open ชึบรอสักครู่นะครับให้มันเปิดไฟล์ก่อน จากนั้นก็ ให้มาที่ fxc เหมือนกันเลยนะครับ แล้วให้คลิกขวาแล้วก็กด delete ไปเลยนะครับเมื่อเรากด delete ไปแล้วนะครับมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับอย่าปิดโปรแกรมเด็ดขาดนะครับต่อให้โปรแกรมมันจะ error หรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าปิดโปรแกรมเด็ดขาดนะครับปล่อยทิ้งเอาไว้ ซึ่งมันจะต้องทำการกด delete ไฟล์เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 15 นาที หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการลบไฟล์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเครื่องของเรานะครับ ถ้าหากว่าใครคอมพิวเตอร์แรงก็จะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครคอมพิวเตอร์ช้าหน่อยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะ พอกดลบไฟล์ไปปุ๊บ ก็อาจจะไปหาดูหนังสักครึ่งชั่วโมง หรือไปหาคลิปอื่นๆดูก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วค่อยกลับมาดูอีกทีนึงเนาะ จากนั้นเมื่อเราลบไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ Open นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ CA Pack ตรงนี้ออกนะครับปึ๊บ นี่ ติ๊กออกไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถยกย้ายไฟล์เกมจากเกมหนึ่งมายังอีกเกมหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เรากดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Add แล้วก็มาที่ นี่ Directory นะครับ ทีนี้ก็ให้เราไปที่ไฟล์ที่เราลง FXC เอาไว้นะครับ ที่เราแยกเอาไว้แล้วนะครับ ในไฟล์ Throne of Britannia เนาะ นี่ในเกม Throne of Britannia FXC นะครับโฟลเดอร์ตรงนี้เนาะเราก็กดโอเค แล้วก็โอเคไปเลยนะครับ มันก็จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะใช้เวลามากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนนะครับ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการแทนที่ไฟล์จากเกม Throne of Britannia มาเกม Attila นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราทำการกด Save นะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์ Data ของเกม Throne of Britannia นะครับ แล้วให้เราทำการลบโฟลเดอร์ FXC ออกก่อนนะครับปึ๊บ ชึบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดที่ไฟล์นะครับ เหมือนเดิมในโปรแกรมเนาะ แล้วก็กด Open นะครับ ไปที่เกม Throne of Britannia เหมือนเดิมนะครับ ไปตรงจุดที่เราลงเกมเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้หาที่คำว่า Blood นะครับ นี่ ก็คือ DLC เลือดนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เรามี DLC เลือดนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องทำอันนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ซื้อ DLC เลือดมานะครับ ก็จะได้ทั้ง 2 เกมเลยเนาะ ก็ให้ทำการกด Open ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ก็ให้ทำการกดที่คลิกขวาตรงนี้นะครับ กด Extract แล้วก็ Select แล้วก็กดโอเคนะครับ อีกรอบหนึ่ง รอให้มันทำการรวมไฟล์นิดนึงนะครับ ให้เป็นโฟลเดอร์ พอเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ทำการกดไฟล์ กด Open นะครับ แล้วก็ให้เข้าไปที่ที่เราลงเกม Attila เหมือนเดิมนะครับ อีกรอบหนึ่ง เน้นย้ำนะครับว่าทำตามนี้นะครับ อย่าทำเอาไฟล์ไปรวมกันนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกมพังได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำทีละขั้นตอนเนาะตามผมเลยนะครับ ทีนี้ก็ให้เลือกที่ Blood เหมือนเดิมนะครับ Blood Pack เนาะ กด Open ปุ๊บ ทีนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็ลบทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ก็ใช้เวลาเหมือนเดิมนะครับ รอสักพักหนึ่ง พอเราลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเนาะแล้วแต่เครื่องของแต่ละคนนะครับ แล้วอย่าลืมด้วยว่าให้ทำการติ๊กตรง CA Pack ออกด้วยนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อว่าตอนที่เราทำไฟล์ blood ตรงนี้นะครับ มันจะยังไม่ได้ติ๊กเนาะ จากนั้นให้เราทำการกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ add มานะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ directory แล้วก็ไปที่จุดที่เราทำการลงโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ โฟลเดอร์ fxc ของ blood นี่อย่างอันนี้ผมลงไว้ใน data นะครับ ก็คลิกที่ fxc ที่เป็นไฟล์ blood นะครับ กดโอเค กดโอเคปุ๊บ รอเวลาสักครู่นะครับ เหมือนเดิม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราก็กดไฟล์ แล้วก็กด save นะครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเปิดเกมได้เลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ เกม Attila กดเล่นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้ในส่วนของสเปคของผมนะครับ ก็ใช้การ์ดจอ 2070 นะครับ แล้วผมก็ปรับคุณภาพภาพประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาเน้นที่ในส่วนของ Detail Unit นะครับ ก็คือทำให้ Unit เนี่ยมันดูคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ Unit Size เป็น Ultra นะครับ ซึ่งผมก็จะมากดที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการวัดว่า frame rate ของเรานะครับ ในตอนนี้เนี่ยสามารถทำได้แค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า frame rate มันจะพุ่งขึ้นขนาดไหนนะครับ โดยผมได้ทดสอบทั้งก่อนและหลังทำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าระหว่างก่อนทำกับหลังทำเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับ มา ซึ่งจากผลทดสอบเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า frame rate ที่ขึ้นมาเนี่ยเกือบ 10 frame rate เลยนะครับ แถมภาพยังสวยขึ้นด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในตัวทดสอบ frame rate มันจะได้เพียงแค่ 59 นะครับ แต่พอมาเล่นจริงๆเนี่ยผลปรากฏว่า มันได้เป็น100เฟรมเลยนะครับ จะมีเพียงแค่ตอนที่ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ถึงจะ frame rate drop ลงมานะครับ แต่พอมองในมุมสูงก็ผลปรากฏว่า frame rate เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเกือบ100เฟรมเลยนะครับ อย่างในตอนนี้นะครับที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นทหารนะครับสแปมมาทั้งหมด 3,200 สู้กับ 3,200 นะครับ ปรากฏว่า frame rate ของผมก็ยังเกิน 60 frame rate นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่มากนะครับ อาจจะมีเพียงแค่ตอนที่เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ frame rate ถึงจะ drop ลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำให้เกม Attila ไม่กินสเปคนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ก็เอาไปลองทำดูได้นะครับ แต่สำหรับคนที่คอมสเปคไม่ค่อยแรงอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากนักก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เครื่องด้วยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ แต่บางคนอาจจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม